ตรงนี้คือเซนาโดสแควร์สวยดีเพราะว่าตึกรอบๆแบบสถาปัตยกรรมแบบสไตล์โปรตุเกสแบบว่ายุโรปอย่างเงี้ยค่ะ เราจะคนเยอะคึกคักมาก ๆ เลยค่ะ มีลานน้ำพุแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลซึ่งยังไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้กันมาครบกันก่อนเราไปด้วยกัน ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่นึง
ต้องมุมนี้ถึงจะสวยค่ะมน
เดี๋ยว ทำท่าน่ารักน่ารักกันหน่อย แต่ทำหน้าเดียวเลยแต่บอกร้อนใช่ไหมลูก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เป็นไงกาฟิล
เหนื่อยไหมลูกโอ้ยกินไอติม
ถูกใจเป็นไงคะถูกใจฮะ
หนูเจอทุกอย่างยกเว้นท่าเรือ
<laughs> ตอนนี้นะคะทั้ง 6 ทีมก็มารวมตัวกันแล้วทำภารกิจเสร็จหมดทุกทีม เก็บจุด checkpoint ครบบ้างไม่ครบบ้างแล้ว แต่ของเราแอบรู้ว่าผิดด้วยอะของเราอะ
ผิดเหรอ
มีผิดอันนึงมั้ง
ทำไมคะ
ก็
ใครมาเฉลยคะ
มีคนแอบกระซิบมาบอกว่าน่าจะผิดไม่รู้เดี๋ยวรอกรรมการ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปรวมกันค่ะ นี่มีร้านอาหารไทยด้วยค่ะ
อร่อยไหม
คุกกี้อัลมอนด์เอามาเฟิร์นแบ่งกัน
นี่ด้วยคุณแม่นี่ด้วย
ลองชิมดู
ปอเปี๊ยะ
คล้ายๆทองม้วนนะ ทองม้วนหมูหยองบ้านเราอร่อยกว่าส่วนอันนี้นะ มันก็เป็นคุกกี้อัลมอนด์ซึ่งไม่ชอบอ่ะเคยกินแล้ว เอาหมูมาเอามา3 บาทเท่าไหร่160ครึ่งโลคนเยอะมากจุงมือไว้
อร่อยไหมครับ
สองข้างทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ ก็จะมีร้านขายขนมของฝากเยอะแยะเลย ก็จะหลักๆก็จะมีคุกกี้อัลมอนด์มีหมูแผ่นหวานๆแล้วก็มีคล้ายๆทองม้วนพับ แล้วก็ใส่หมูหยองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคะคืออะไรคะ
ซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลค่ะ จะเหลือแต่ด้านหน้านะ เพราะตัวโบสถ์นี่คือจะโดนไฟไหม้ไปหมดแล้ว ตอนแรกเราว่าไกด์จะถือธงถืออะไรทำไม นี่คือประโยชน์เขาอยู่แต่ไกลเราเห็นว่าเขาอยู่ไหนสตาร์บัคร้านนี้เล็กมากอะค่ะ เล็กจิ๋วมากเลยอะคนแบบเบียดเสียดมาก กาฟิล เขาหมดแรงอะ
แนะนำให้รีบดมยาดมแล้วรีบไปกินเลย เป็นหวัดเป็นลมด้วยตาเลย
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปรวมอยู่ที่ตรงโบสถ์เซนต์ปอลร้อนมาก ดูแม่เป้ดิ
ดูหน้าแต่ละคนเนี่ย
ไม่เป้ดิท่วมอ่ะท่วม
วิดีโอนะครับกดเรียบร้อยแล้วครับพร้อม
พูดคำนี้นะคะ
ครับ
มาเก๊าไทยแลนด์
โอเค มาเก๊าไทยแลนด์นะครับ
มาเก๊าไทยแลนด์
แยกย้ายเหรอฮะ
แยกย้ายอิสระก็ไปเที่ยวไหนก็ได้แล้วเดี๋ยว 5:40 ไปเจอกันที่ตรงร้าน SK2 ตรงนั้นจะไปถูกไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนี่แต่นี่มันคืออะไรบ้างครับมูลให้ฟังหน่อยดิ
มันเป็นโบสถ์เซนต์ปอลค่ะ คือเป็นในอดีตเนี่ยก็คือเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยอ่ะก็เป็นอาคารเป็นแบบใหญ่โตใช่ไหมและอันนี้คือด้านหน้าของเขา เสร็จแล้วก็โดนไฟไหม้หายเรียบหมดยก
ใครมาเผาคะ
ไม่รู้อะค่ะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยยังคงเหลืออย่างสมบูรณ์อยู่ เขาก็เลยกลายเป็นเขาเรียกสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของมาเก๊าเลยค่ะ
เขาจะแม่เด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วร้อนมากไม่ไหวหมดแรงเขาให้เขามาหยิบน้ำเองค่ะจะเอาน้ำอะไรดีคะ
หมดแรงแล้ว
หูไม่เห็นจะเย็นเลยอ่ะ นี่มี
เมืองไทยมีไหมแบบนี้
มินิ เมดเมืองไทยมีรสองุ่นแต่ไม่ใช่สีขาวนี่เนาะสีอะไรนะ
สีเขียว
สีออกเขียวๆตรงใกล้ๆโบสถ์เซนต์ปอลมีสนุปปี้ pop-up store มาเปิดด้วยค่ะ
นโมก็ไป
เหรอ
เห็นจีจี้
เห็นจีจี้ทำหกนะ
โอ้น่ารักไหม
น่ารัก พิมพ์อ่ะพิมพ์มองกล้อง1 2 3ที่นี่มันไม่ได้เป็นขายของที่ระลึกสนุปปี้นี่
มีแต่ของกินนะขนม
มันมีแต่ของกินแล้วก็แค่เอาตัวสนุปปี้มาวางแค่นั้นเองกับฉาก แต่ขนมอ่ะตัวกล่องขนมมันเป็นสนุปปี้แบบนี้ ถุงก็จะเป็นรูปสนุปปี้ อันนี้นะคะเป็นรูปผู้หญิงชาวมาเก๊ายื่นดอกบัวให้กับผู้ชายชาวโปรตุเกสนะคะแทนสัญลักษณ์ว่ามีเป็นสัมพันธภาพที่ดีระหว่างประเทศกันอะไรอย่างนี้แล้วร้านใหญ่เหมือนกันนี่
แม่เป้จะไปหาอะไรคะบายเหรอคะ
ชอบมากเลยร้านนี้
เจอแตมโดนสะกดจิตไปแล้ว
นี่มันเป็นเจ้าหญิงปะน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยโมเดลมิกกี้เมาส์
พอพี่ปอบอกน่ารักจังเลยพี่โอบอกเอาไหม
เนี่ยอยากได้อันที่เป็นเนี่ย
ไม่พอเอาทั้งเซตเลยดีกว่า
พี่อูบอกไว้เอาทั้งเซต
นี่เป็นชุดอะไรคะมัน
ใช่เป็นเจ้าหญิงน้อย
มีตัวอะไรบ้างคะ
มีเบล ลาพันเซลมีมูหลานส่วนอันนี้ก็เป็นลาพันเซลมี
แล้วเนี่ย แย่แล้วมันไม่ยอมจัดเซตดีๆมันค่นไปคน
ใช อันนี้เป็นจัสมินเชียน่าเอาอันที่มี mermaid ด้วยดิชุดละ230มันเป็นกระเป๋าใช่ไหมพอเปิดออกมามันจะเป็นร้านอาบน้ำหมามีหมามีแมวแล้วมีมี่นี่เขาจะเป็นคนอาบน้ำหมา
ได้จัดไป
น่ารักมากเลยราคาโอเคลดจาก280เหลือ180เอง
อืม
โอเคไหมขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะป้ายังดีใจไหม ยกไปให้พี่ยกไปให้พี่ไข่มาอ่ะ
ทำอะไรคะ
ให้ไข่อันหนึ่งเป็นโปเกมอน
อ๋อเขาโชคดีเด็กจิ๋วเขาเป็นคนดวง
อาชี้เลยจะเอาอันไหนดูซิจะออกมา
มาจากดวงไหนชี้สิคะจะอยากได้ตัวไหนลูก
เหมือน
เอาไหนก็ได้
เอา
อันนี้ไม่ใช่ไม่ no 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 อันนี้ไม่ใช่ <laughs> นี่ได้เวลานัดแล้วนะหลันลากันยังแต่อย่าเพิ่งระวังมือนะคะระวังมือ แล้วมีหมุนพิมพ์ตามอย่าเอานิ้วแหย่เดี๋ยวมันดูดเข้าไปให้ตามเขาแต่ให้น้องหยิบออกมาได้ไหมน้องอยากหยิบ ให้น้องเป็นคนหยิบนะได้ไหมออกไหม เดี๋ยว
โอเค
ให้น้องหยิบให้น้องหยิบหยิบให้พี่บีมขอบคุณค่ะ
ถ้าใครไม่เป็นสีเหลืองอาจจะเป็นปิกาจู
อ๋อเขาติดสกอตเทป
ขอให้ได้ปิกาจู
ตกลงหนูอยากได้ปิกาจูเหรอ
คิดว่าคือปิกาจูน่าแหละอยากได้ปิกาจูอ่ะใช่อยากได้ปิกาจู
ตัวอะไรคะ
ตัวไหนอ่ะปิกาจู
ปิกาจูจริงๆ
เป็นอะไรอ่ะทำไมมันเอียงเอียงอ่ะลูกอ๋อมันเป็นตัวหนีบที่หนีบกระดาษเป็นปิกาจูแบบนี้แบบนี้
ได้ อ่ะ
อ่ะให้ชื่อตามดูหน่อย41แล้วแล้ว
นี่เด็กเกี่ยวเสื้อเนี่ยแม่เป้ โอ้โห แต่แตมบอกไม่รู้เรื่อง <laughs> ของแม่หมดเลย
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะเดินไปที่โรงแรมลิสบัวไปถ่ายรูปแล้วเราก็ผ่านอันนี้คือโบสถ์เซนต์โดมินิกสวยงามมากเลย
อ๋อมีชื่อเสียงเหรอคะ เหรอ
ใช่ค่ะ
ความแล้วตอนนี้มีช้อปปิ้งนะจอร์ดาโน่
มีช้อปปิ้งเต็มเลย